พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเลือกควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดหาควาย ไปเลี้ยงช่วงนี้นะครับ มื้อนี้มีหลายรายการให้พี่น้องได้เลือกนะครับ มาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมพอไฮโล บ้านเลขที่สี่สิบหมู่สิบสองบ้านสำโรงตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับผม
มื้อนี้มีมาเปิดอยู่หกรายการครับมีดอนสามตัวแล้วก็แม่ลูกดำครับควายน้อยจับสัตว์กับมีครับ
ครับ เนี่ย มีตัวดีๆที่ได้พอเนาะ
ก็มีตัวพ่อเบิ้งอยู่ครับผมก็ให้ว่าเป็นตาจับตาเลี้ยงอยู่
พ่อให้พี่น้องได้เบิ่งนี่เนาะ ครับ
เป็นควายแม่กับพ่อพ่อพ่อเบิ้งอยู่
ครับเป็นตัวเนื้อหนังเป็นตัวเป็นตะเลียงง่ายเนาะ
ครับ
แล้วเบิ่งก็ได้นี่เอาเบอร์โทรไปต่อนะครับ
ตัว ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด
หนึ่งห้าแปดหกครับพอไฮโลครับหรือไฮโลฟาร์มครับ
หนึ่งห้า แปดหกนะครับพอให้โลเด้อพี่น้องเด้อให้โลฟาร์มพี่น้องเฮา เนี่ยนะครับมาเบิ่งตัวแรกแหกมันเลยพี่น้องเฮานะครับ รายละเอียดเพิ่นเป็นได้พอตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกของเบิ้มพันล้านครับเกิดจากไอ้พ่อดำแม่ดอนแม่เป็นสายอีสานเฮานี่แหละสูงร้อยสี่สิบแม่มัน
อื ม
อายุได้สิบแปดเดือนครับ
สิบปีครึ่งพอดี
ปีหกเดือนแม่นครับสูงอยู่ร้อยสามสิบห้าประกันให้ร้อยสามสี่ครับ
สิบ อ่าปีครึ่ง สูงร้อยสามสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นประกันให้ร้อยสามสิบสี่พี่น้องเฮา
เป็นข้วยเลี้ยงง่ายๆดอก
ลูกไส้เบิ่มพันล้านนะครับเกิดจากแม่เผือกแม่ดอนนะครับ
แม่เผือกร้อยสี่สิบบวก
โอ้ โหหนาเขาไหม
เนี่ยหนังดี
ปาดโทรอตัวเนาะครับเนาะ
ครับแต่ว่าดังมันได้เราบ่ได้อันเกี้ยงดอกดังเราอยากมีทั่วอยู่ครับ
ครับ
เพราะว่าเราเป็นพ่อดำแม่ดอนเนาะ
ครับ
เป็นลูก
ก็ว่ากระดูกเนื้อหนังมาดีเนาะครับเนาะ
ครับเนื้อหนังดีครับ
เนื้อหนังเขาคงเขาข้อพี่น้องเขาตันจื้อลือเลยนะครับ
ครับออกส
ตัวนี้มีเอกสารมาเนาะครับเนี่ย
มีครับมีเอกสารครับสิบแปดเดือนครับปีหกเดือน
โอ้ หนึ่งปีหกเดือนพี่น้องครับเบิ้ง
ครับ เอกสารมีครับ
กระดูกใหญ่ๆพี่น้องเฮาตัวนี้เป็นตะเลียงง่ายนะครับ ให้ว่าตามสายตามพันธุกรรมของเบิ่มพันล้านเนาะครับเนาะ
ครับเนื้อหนังดีท้ายดี
แหมเงาหางพี่น้องครับเดี๋ยวผมบ่ายเบิ่งก่อน
ครับบายล้นหู้หู้เชื่องเชื่องครับ
มีแท่งถ่ายบ่เนาะ อืมโอ้
หู้ หู้สองตัวหู้
เต็มคือลือพี่น้องเฮาพูดนะถ่ายเพิ่น นะครับใครเสมอดี
ครับ
บิดบิดน้อยๆเนาะพอเนาะ
บิดนิดนึงครับ
บิดนิดนึงนะครับ
กับว่าผ่านเสีย ก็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 บ่ถึงว่าบิดแห้งบิดนิดนึง
นี่ ครับ บิดหน่อยหนึ่งพี่น้องเฮา ถ่ายดีนะครับตัวนี้ถ่ายถ่ายนี่สูงร้อยสามเจ็ดได้ป่ะพอ
บ่ได้วัดครับยึดมันมันสูงก็หนาอยู่ที่ประมาณร้อยสามเจ็ดสามแปดอยู่ดอกเลี้ยงไทย
สูงกว่าหนาหลายเนาะ ครับประมาณนี้เนาะ
ครับแต่ว่าเขางามเขาคมดีเขาเงาเขาไง
หนาเขาพี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ยคุณ
เงาเขาไง
เงาเขาใหญ่แท่งออกข้างนะครับหมายว่าส่งสมัยใหม่เนาะครับเนาะ
สมัยใหม่ เขาดอน
ปากใหญ่ดังใหญ่ตัวนี้
เขาเพิ่นก็ดอนดีแล้วก็เล็บก็ดอนดีตัวแล้วก็ง่ายดี
คุณนะ หาคุ้ยเลี้ยงพี่น้องเฮานะครับ
ปิดแต่ดังเพิ่นมีทั่ว
<laughs>
มันเป็นพ่อดำแม่ดอนคือว่าละ
ครับ คันเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นวางได้ก็ครับคันหาควายเลี้ยงนี่คันซื้อควายดอนให้ซื้อไปเขาค่ำ
ครับ
คันซื้อควายดำให้ซื้อไปเขาแก้ว
ครับ
โอ้นั่นพี่น้องเฮา เห็นบ่เล็บเพิ่นน่ะ
แต่นิสัยดีเชื่องเลี้ยงง่ายอยู่นี่เขาก็ที่หัดกินหัวอาหาร
อืมหู้เชื่องพี่น้องครับตัวนี้เอิกใหญ่ไหลกว้างนะเอิกนี่พี่น้องครับเบิ่งเอาของเขา
ผมก็หัดเลี้ยอาหาร
โอ้พอเอามาเฮามาหาที่น้ำเฮานี่มันบ่
แม่นครับ
นี่นะครับ
กินท่านไหนเก่งดอก
เกิดจากแม่ร้อยสี่สิบเด้อพี่น้องเนาะนี่ตัวนี้เท่าไหร่เราพออยากได้
อยากได้โยสี่หมื่นเก้าครับเปิดไว้สี่หมื่นเก้าเป็นราคาต่อรองได้อีกครับ
นั่นส่งให้ฟรี
ส่งให้ฟรี
อีสานเนาะ
อีสานส่งฟรีครับอันคันภาคกลางหรือภาคเหนือคันอยากได้ก็จังโทรมาคุยกันอีกเทื่อนึงครับ
นั่น ครับ
เป็นราคาลดได้แน่อยู่ดอก
อืม โอ้
คัน
หนาตึ๊บพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับเป็นตะเลียงง่ายคักนะครับแล้วก็นี่คือนิสัยเลยคือเชื่องนะครับเบื้องแล้ว
เชื่องครับหู้
พวกนะ
หู้อีหลี
หูเชื่องข้อหนานะครับหนังหนา
แล้ว หัวอาหารก็กินท่านได้เก่ง
อ่าก็
ให้ว่ามาหัดอยู่นี่ล่ะ
กำลังหัดอยู่น้ำเฮา
แม่นครับ
นี่นะครับโอ้ที่ว่าถือหัวหาเนี่ยบึกตึ๊บดีพอเนาะ
แม่น แล้ว
แต่ว่าหนานี่ก็สิหน่อยอยู่ดอกนะพอหาข้วยจอยยากเลยเนาะ
ก็ก็ก็ขึ้นอยู่กับตัวกับพันธุกรรมเด้คันตัวจังหนึ่งพันธุกรรมเราบ่หนังหนามันก็บ่หนาบ่อ้วนปานใดเด้
นอกนอกจากว่าสิมี
ขึ้นอยู่กับพันธุกรรมอันนี้มันเป็นพันธุกรรมของเบิ่ม
อืม ครับ
บานนี้มันก็เลยได้เนื้อได้หนังนำ
ครับ เอานี่พี่น้องเฮาตามนี้ไม่มีเนาะครับเนาะ
เล็บ บ่มีเล็บสวยตัวตายมึงเล็บให้เพิ่นนะ
เบิ้งแข้งขาเบิ้งเล็บพี่น้องเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาหลังเบิ้งลาขาหลัง
เออ
เอ
อย่าไปอีกอย่าไปอีกลูก
อให้พี่น้องได้เบิ้งอีกอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออ
พอ
อ่ะ
บ่นะเบิ้งเล็บหนานะครับ
เล็บงามเล็บมุ่นเล็บธรรมชาติเลย
เบิ้งเล็บหลังเล็บงามดี ถือว่าได้พี่น้องเฮาแข้งขาก็ถือว่าได้นะครับขาหลังเหยียดตรงดี
บ่ บ่ได้ตก บ่ได้ตกได้แต่ง
เอาไปเป็นผู้ใดอยากได้สายเผือกเอาไปเอาไปบีดเป็นพอพันธุ์ในคอกพี่น้องเฮาตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับความสูงความใหญ่ถือว่ามาดีพี่น้องเฮากระดูกแข้งขาถือว่าใส่ได้
แข้งขาไงแข้งขาดี
ได้การเลยไปเบิ่งตัวต่อไปพอเฮา
ครับ พี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ้งตัวที่สองรายการที่สองมาเลยพอรายละเอียดเพิ่น
แม่นี่เป็นควายของลูกมังกรขาวครับแม่เป็นสายอีสานแม่เผือก
ครับ
เป็น เป็นควายสิบสิบเก้าเดือนเป็นพี่โตผู้วังหันนี่อยู่เดือนหนึง มีเอก
มังกรขาวนี่
มีเอกสาร
เป็นควายยุดใสก็คือพ่อพ่อพันธุ์เพิ่น
เอ้าเพิ่นก็ว่าอยู่น้ำหมอปักหมอหยังทางสารคามไหมครับ
โอ้เป็นควายหมอปักนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับมังกรขาวพี่น้องเฮา
ครับ
อ่าเป็นพ่อเผือกแม่เผือกนะครับเนาะตัวนี้เนาะ
เป็นพ่อเผือกแม่เผือกครับ
โอ้บานนี้อายุเพิ่นได้ครับ
อายุสิบเก้าเดือนครับ
สิบเก้าเดือน
ครับสูงอยู่ร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวกนะครับตัวนี้
ครับ
เป็นควายลำยาวนะครับเนาะ
เป็นลำเง่าเป็นไอเขาออกเปิดสวยงามอยู่
ปาดเอาเขาปานตัวผูพี่น้องเฮาบานนี้ อันนี้เม็ดทั่ว
เม็ดทั่วนิดเดียวครับ
มีนิดเดียวเนาะ
ครับมีนิดนึง
เขาบอกไงพี่น้องเฮานะครับคุณ
เขาเขาไงนะเขาเปิด
สิบเก้าเดือนพี่น้องครับ
ครับ
โอ้แข้งขาเล็บเล็บเล็บกับว่าครบบ่ชี้ด้วยครับเนาะ
บ่ครับเล็บธรรมชาติครับ
ธรรมชาติธรรมดาอยู่พี่น้องเฮาเอิกใหญ่ไหล่กว้าง
ครับเป็นกล้วยบ้านๆนิสัยดีหัวหันกะของก็หัดหัดกินหัดเลี้ยนี่แหละเราเป็นกล้วยคอกเดียวกันครับตัวบักเถือกวังหันนี่
อืม อ๋อ
กล้วยคอกเดียวกัน
ครับบาทนี้ ตัวนี้เลยครับเขาเปิดได้บาทนี่
ตัวแม่นี่เปิดไว้อยู่สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทพี่น้องเฮานะครับ
ครับ
เป็นลูกของมังกรขาวแม่เพิ่นใหญ่ปานใดเนาะครับ
ครับ แม่สูงอยู่ร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยเอาเป็นว่าร้อยสี่สิบบวกกันเนาะครับเนาะ
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ครับ <coughs> นี่พี่น้องเฮาเบิ่งเอาเลยนะครับเกิดจากแม่ร้อยสี่สิบบวกนะครับตอนนี้เพิ่นสิบเก้าเดือน
สิบเก้าเดือนครับ
นี่นะครับเพิ่นสูงร้อยสามสิบด้วยพี่น้องเด้อนะครับแข้งขาดีต้นตัวลำชิงได้ได้ยาวพี่น้องครับ
ครับรับประกันตำนี้ให้
นั่น
มีเอกสารครับ
ส่งให้ฟรี ส่งให้ฟรีสารเฮาเนาะ
ลงให้ฟรีอีสานแล้วก็เอกสารมี
เอกสารมีตัวนี้ใบหลอดก็มีครบ
ครับ
เบิ่งเอาเลย
เป็น
ตามนี้มีเนาะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับรับประกันให้ครับ
เอาคันนั้นยกคู่ได้พอมีราคาพิเศษบ่
อันมีมีครับมีอันยกคูมีมีราคาพิเศษอยู่ ก็คิดให้กันหลังจากหักจากค่า ขนส่งแล้วเหลือพันสองพันสี่ห้าร้อยยสี่ก็ก็ให้กันได้อยู่ <laughs> คันเมดคู่นี่ก็คือ เป็นราคาพิเศษให้อยู่เปิดไว้อยู่แปดหมื่นเจ็ดครับ
คันคู่นี่เนาะ
แม่นครับคันคันแยกนี่ก็คือสี่หมื่นห้ากับสี่หมื่นเก้ามันที่เป็นเก้าหมื่นสี่ติ
ครับ
เก้าหมื่นสี่
นั่นนั่นคือนั่นคือนั่นคือราคาแยกเนาะ
ครับราคาแยกแต่ว่าคันคันยกแพ็คคู่นี่คือเปิดไว้แปดหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
โอ้ปาดให้ว่าควายสองตัวนี่
คือคือคือมันเป็นควายคอกเดียวกันไหม
ควายสองตัวนี่เอาไปเลี้ยงใส่กันพี่น้องเฮาฮาเทียตัวนึงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กับผสมกันได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับมันคนละสายเลือด
เพราะว่าเพิ่นเขาเขาเป็นคนละสายเลือดนะครับ
ครับ
แต่แต่ว่าถ่ายตัวผู้นี่โพดเนาะ
เพิ่นซื้อมาแต่เพียงเพียงเพิ่นซื้อมาเลี้ยงน้อยๆเพิ่นซื้อมาใส่มาเลี้ยงอะนะแจกแม่มาแต่ออกนม
อืม
บ้านนี้มันก็เลยอันอยู่น้ำกันอยู่คอกเดียวกัน
โอ้พี่น้องครับปานปานง่วงงามเจียนพี่น้องเฮาพุ่น
เลี้ยงง่าย
เบิ่งถ่ายเพิ่นในเบียงเบิ่งเงาหางแต่ละตัวในเบียงพุ่น เอา บ่ธรรมดาเลยคู่นี่ยกคู่ไปได้แปดหมื่น
แปดหมื่นเจ็ดพันบาทครับเป็นราคาห้องต่อรองได้อีกครับ
เจ็ดพันบาท เป็น ต่อรองได้อีก
แม่นครับราคาส่งพร้อม
ราคาส่งพร้อมอีสานเนาะ
ครับ
ถ้าไกลก็นั่นก็จังคุยกันไหม
ไก่ก็นั่นก็โทรมาสอบถามเบิ้งคันบ่ขาดทุนหักค่ารถออกแล้วเหลือสี่ห้าร้อยก็ก็คือปล่อยให้กันได้ครับ
ครับ โอ้พี่น้องเฮา
ถ้าอยากได้ถือก็คือคือคือมารับเองถ้าอยากได้ถูก
งามเด้พี่น้องครับคู่นี้ แต่ว่ากะนี่มีแต่เม็ดมีเม็ดทั่วอยู่จมูกทั้งสองตัว
มีมีมีครับตัวตัวนี้ก็มีอยู่นิดนึง
ครับตัวแม่มีนิดหนึ่งตัวผู้มีนิดหนึ่ง
ครับตัวผู้มีหลายอยู่อันนี้ว่า
สัมพ่อผม
ว่า
เว้าเลี้ยงเม็ดทั่วนี่ผมส่องหาเบิ่งน้ำตนน้ำตัวแล้วมันบ่มีแหม
ครับ แต่ว่าเลี้ยงตัวตัวเป็นเล็บเป็นหยังเป็นเป็นเล็บแก้วเล็บหยังมันละเขาก็เป็นเขาเจ้าอยู่
ครับเขาเกี่ยวมาถึกตัวนะครับเล็บก็เป็นเล็บเกี่ยวมาถึกตัว
ครับ เผือกก็เป็นเผือกฝ่ายสู้ตัว
เผือกฝ่ายมาถึกตัวผมหาจุดน้ำตัวบ่มีเลยพี่น้องเฮานี่
แต่ว่าดังดังนั้นบ่ได้ปอดปานใด
หาจุดน้ำตัวบ่มีเลยนะครับมีแต่อยู่จมูกเท่านั้นพี่น้องครับถือว่างามอยู่ได้การอยู่
ครับ ก็เป็นราคาพ่อเลี้ยงอยู่ดอกไปกันคิดแล้วเนาะ
ครับ
เนี่ยหนังแล้วดีสุดตัว
พ่อเลี้ยงพ่อพัฒนาต่ออยู่นะครับซึ่งสิเป็นควายเลี้ยงง่าย
กล้วยหูกล้วยเลี้ยงง่าย
นะครับ จ้อยหลายกับปั้นนั่นขึ้น
แมน
อย่าลืมนะครับเป็นปีที่เศรษฐีฟื้นขึ้นท่านตัว
ถ้ามันเป็นกล้วยท่านถือหัวอาหารกันถือหัวอาหารแล้วมันก็ดีไปอย่างนึงอีกอยู่
ครับก็สิใหญ่สิผุผุขึ้นกว่านี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ไปเบิ่งตัวต่อไปบ้านเฮา
ครับ
โอ้งามพี่น้องครับผู้นี่งามเลยล่ะ
มาแล้วนะ มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งตัวที่สามรายการที่สามเด้อพี่น้องเด้อรายละเอียดมาเลยครับพ่อ
ตัวนี้เป็นด้อนที่ตัวที่สามครับตัวนี้มาอยู่น้ำได้เดือนเดือนกว่าๆแน่แล้วล่ะ
ครับ เดือนกลัวแน่แล้ว
เป็นกล้วยซื้อแยกลูกมันมา
ครับ
บ้านนี้ก็เลยได้หมอก็ได้ผสมมือวันที่ยี่สิบเอ็ดวันหันนี่ครับ
ครับ
ผสมไข่มุกขาวไว้
อืม
เรื่องมดลูกนี่รับประกันให้ได้อยู่แต่ว่าเลี้ยงติดบ่ติดมันมันก็รับท่านได้มันผสมท่านหลายมือเนาะ
ครับ ครับครับ
ความสูงอยู่ร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองประกันให้ร้อยสี่สิบบวกครับ
ประกันให้ร้อยสี่สิบบวกพี่น้องเฮา
ครับ บ่ต่ำก็ร้อยสี่สิบบวกเป็นควายอ่างควายก็ได้ลูกมาแต่เดียว
อืม
เป็นควายสายอีสานดั้งเดิม
โอ้อ่างดีพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับอ่างดีหนาตึบเลย
เป็นเป็นควายสาย สายอีสานเป็นควายอ่าง
พูดนะ
ผมก็ได้ลูกตัวเดียว ก็ได้ฟันแท้สามคู่
ผสมยังก็พอ
ผสมไข่มุกขาวครับ
อืมห้อยยังนี่พอนี่
ใส่ห้อยเขาส้นมันตน
นี่ เอาตี
บ้านมันเลยขัวเกียด
โอ้ ว่างหนึ่งมันเลือนตี
อี อีมูล่าเขาแหลมๆหมดแล้วส้นมัน ว่ามันมันอยู่ว่าส้นขังไว้ในคอกเดียวกัน
โอ้
เขามันแหลมตัวนั้น
โอ้แต่ว่าหายแล้ว
มันเลย ขับหายแล้วขัวเกียดแล้ว
บ่บ่ได้เป็นแผลเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เป็นแผลนะครับเป็นไอ้ขูดเป็นห้อย
เขาส้น
ซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่บ่ได้เป็นแผล
หลายมวนเมื่อแล้วน้ำขังมันมันเนี่ยขังไว้หมดขึ้นเนาะ
อืม
มันใส่ว่าแตกมันดีแล้ว มันไปกินยาน้ำกันว่านี่บ่ส้นกันแต่เด็กน้ำขึ้นเลยบ่ได้ผูกตัวนั้น
ครับ
เนี่ย
ร้อยสี่สิบประกัน
ประกันร้อยสี่สิบบวกครับ
ตัวนี้นะครับพี่น้องเฮา
ผสมมือวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ครับ
ยี่สิบเอ็ด
เอาเอาไปตัวนี้คือเอาไปรุ่นเอานะครับ
ที่ผ่านมา ครับเอาไปรุ่นเอา
เอาผสมให้แล้ว
ประกันมดลูกให้
นี่อยู่ในคอกให้เลย ผสมอยู่ในคอกเขาเลยแล้วก็เพิ่นประกันอ่าหมดลูกให้เลยพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับ
มดลูก
อยากได้จักบาทละพอตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้อยู่สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องเฮา
เจ็ดพันบาทครับ เป็นส่งฟรีให้ได้สามร้อยโลอยู่
ให้ ให้ว่าบ่บ่หนีเหนือที่พอราคานี่
มันก็เว้าเลี้ยงกันมันอัน เต็มข้วยมามันก็ดีเป็นตัวใหญ่ตัวอ่างนี่แหละข้วยอ่างมันใหญ่เติบอยู่ด้วยกันร้อยสี่สิบขึ้น
ครับแมนครับ
เอออันนี้เขาของก็ได้ลูกเดียวนึง
หัวใหญ่นะครับปากใหญ่ดังใหญ่แข้งขาดีนะครับเรียบเรียบดี
หัวม่นดี หัวหมอท้องดีอยู่เด้
แมนครับ มึงเนี่ย สดสดอยู่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับสดสดอยู่
เขียวกับว่าท่านได้เต็มเขียวสามคู่
แต่ว่าเราแหงบ่ทันเลี้ยงให้อ้วนพี่น้องครับเพราะว่าให้มันติดซะก่อน
มันติดก่อน
อาทิตย์
เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายกินกินหญ้ากินหยังกินหญ้าจังได้ก็กินก็เลี้ยม
อืมท้ายเปิดดี
มาอยู่น้ำเดือนกว่าแล้วล่ะ
แข้งขาใหญ่ดีพี่น้อง
ว่าเสียไว้ถ้าเลี้ยงบ้านแม่บ้านเลยว่ามันหลายตัว มันหลายเห็นตัวใดก็ตัวแม่อีจับก็มาออกลูกน้ำก็บ่เอาไปขายก็มันเลยหลายตัวโพด
<laughs> อ่า หมานบ่ล่ะพอเป็นตัวแม่ตัวผู้
ตัวเมียอยู่ครับ
โอ้โอ้หมานอยู่ซั่นน่ะ
ลูกใหญ่เมืองขอน
นั่นเป็นไดพี่น้องเฮาตัวนี้สี่หมื่น
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
เจ็ดพัน บาทเป็นราคาเปิดราคาห้องพี่น้องครับความสูงเพิ่นร้อยสี่สิบผ่านลูกมาแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเฮาสี่สิบนี่คือประกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับประกัน
ประกันครับ บ่ต่ำกว่านั้นมีแต่บวกขึ้นให้
นะครับ แล้วก็เพิ่นผสม
ต้องไข่หมูขาวผสมวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ได้จักมื้อพอ ผสมวันที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้องเฮานะครับกับไข่หมกขาวพี่น้องครับ
ประกันหมดลูกให้เลย
อ่าประกันหมดลูกให้เลยพี่น้องเฮาแล้วก็
บ่มีไข่บ่มีรีบมีหยัง
ตำนี้ทางนอกก็สิบ่มี
บ่มีครับรับประกันให้
ก็สิมีตั้งแต่ห้อยมันมันส้นกันหน่อยนึง
มันส้นกัน
นะครับตามที่เห็นในฝั่งนั้นพี่น้องเฮาฝั่งนี้บ่มีพี่น้องครับ
มันขัวเกียรติตัวนี้นี่เด้ทั้งนี้ก็มีทั้งหน้าครับ
ทางนี้ของทางนี้ก็มีหน่อยนึง
แม่นบาดเมื่อแล้วมันทั้งหลัง
นั่นพี่น้องเฮานี่นะครับ
ตัวนั้นเขาแหลมแห้งเด้
อืม ให้ว่าซ้ำซ้ำซ้ำห้อยเสียกหูเสียกขันขาเนาะพอเนาะ
ครับ
นี่นะครับให้ว่าบ่เป็นแผลเด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นแผล
บ่ได้เปลี่ยนมันขัวเกียรติแล้ว
ครับมันไหลมันขูดพี่น้องเฮาเนี่ยเอาพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องครับต้นตัวลำชิงถือว่าได้พี่น้องเฮา ติดทองนี่ก็สิ โอ้
หายากอยู่เด้ค่อยดอนอ่างๆเนาะ
ใหญ่อยู่เด้พี่น้องเฮาตัวนี้นะครับ
ค่อยดอนอ่าง
กับราคาถือว่า พ่อไปพ่อมาพี่น้องเฮานะครับ
ครับ
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
ครับต่อรองได้อีก
ส่งฟรีไกลปานใดก็พอ
สามร้อยโลครับ
สามร้อยโลสิบ่
ครับ
พุ่นติ
โทรมาสอบถามเบิ้ง
<laughs> เอาพี่น้องเฮานี่ไปเบิ่งตัวต่อไปพอเฮา เบิ่งท่ายางเพิ่นนะครับโอ้อ่างดีเด้อพี่น้องตัวนี้ ไงนะครับ
กิน
เอาพี่น้องครับบานนี้มาเบิ่งโหมดแม่ลูกพี่น้องเฮาโอ้ยาวขาดลาดเลยพี่น้องเฮา
มาลัดลูกลัดลูก
ไล่รายละเอียดมาเลยครับ
แม่นี่เป็นข้วยได้ลูกมาแล้วตัวที่สองแลนน้ำก้นนี่ครับสถานะเดยวนี้ท้องว่าง เป็นข้วยลูกที่สองแลนน้ำก้น
ลูกเพิ่นจะเดือนหรอครับ
ลูกได้หาเดือนกว่าเป็นลูกของเบิ่มพันล้านครับมีเอกสารครับ
อืม เพิ่นสูงหลายปานใดพอนี่
สูงร้อยสี่ห้าครับประกันในร้อยสี่สามสี่สี่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นประกัน
ครับเฮาเพียบวกลบไปน้ำ
เพิ่นประกันให้ร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่พี่น้องครับเบิ่ง
ประกันร้อยสี่สี่คือ
เดี๋ยวให้ผมประกันร้อยสี่สิบนาะพอเนาะ
ครับ
ให้ผมเบิ่งลูกเพิ่นซะก่อน เพราะว่าแม่มันลูกกับลูกกันน้อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อห้าเทียเพิ่นเรียนลงน้ำนะครับห้าเทียเพิ่นเรียนนี้เบิ่งถ่ายเบิ่งหางเบิ่งแข้งเบิ่งขาพี่น้องเนาะ
ลูกเบิ่มพันล้าน มีเอกสารอยู่
ป๊า
มีขนหางเล่าเล่าอันบ่บ่ท่านได้หลายได้ออันเล่าอันแต่ว่าปลายบ่ได้ขาด
ด อืม
คือมันเป็นข้อยปล่อยเลี้ยงธรรมชาติครับ
อ๋อ
ไอ้เบิ้งสังเกตเบิ้งเหามันหลดเหาเต็มตัวอยู่
ป๊าดแต่ว่าหัวใหญ่ลูกไผก็ครับ
ลูกเบิ่มครับ
โอ้หัวใหญ่แข้งขาใหญ่พี่น้องเฮา
เบิ่มพันล้าน
หมุกดีนะครับท้ายเทยนี่เปิดดี
เป็นข้อยบ้านๆ
ได้ลำยาวได้เนื้อได้หนังได้แข้งได้ขาได้เบิดเลยเงาหางโพดแล้วพุ่นพุ่นน่ะยางอุยุอุยุไปพุ่น
มีแต่เหาเต็มเต็มอยู่
โอ้
เอ้ยละลูกละลูก
มาแม่บัดนี้
แตก แตก
ย่างยาวเลยพี่น้องเฮาแม่เพิ่นนะครับเพิ่นจะได้ลูกแล้วก็พอ
ลูกตัวที่สองแลนน้ำข้นนี่ครับ
ลูกตัวที่สองแลน้ำกลอันนี้คือประกันความสูงให้ร้อยสี่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อแม่นี่นะครับไงพี่น้องเฮา
วาง ครับ วางอันอ่าที่หามือขึ้นหลังเราเป็นสัตว์อยู่เด้
อ่า
ก็เลยบ่ได้ได้ผสมครับให้มันชัดเจนแล้วก็ถ้าเพียมันบ่ได้ขายก็จังได้ผสม
อืมในรอบหน้าสวัสดีครับ
ครับผม
ป้าตัวพี่น้องเฮาเบิ่ง แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบประกันให้ร้อยสี่สิบสี่
ครับ
นะครับได้ลูกตัวที่สองยางน้ำกลนคือลูกสาวเบิ่มพันล้านพี่น้องเฮา
บ่มพันล้านครับ
จักเดือนก็พอ
ได้หาเดือนกว่าครับมีเอกสารอยู่ครับ
ห้าเดือนกว่าๆนะครับใหญ่พี่น้องเฮาลูกเพิ่น
ถ่ายถ่ายเงื่องดีดี
พูดน่ะใหญ่ๆเราหนังคอโอ้ดีพี่น้องครับเบิ่งเงาหางเพิ่น เบิ่งเงาหางเพิ่นพี่น้องเฮาพูด
เป็นควายธรรมชาติควายบ้านๆควายปล่อยเลี้ยงปล่อย
โอ้น้ำนมเพิ่นสิดีเด้อพอเนาะ
แม่นดีอยู่
เบิ่งข้อเพิ่นนะครับหนาตึ๊บพี่น้องเฮานะครับหนังเพิ่นดีดี แข้งขาเรียบเรียบดีเบิดพี่น้องครับเบิ่งเอาเลยพุ่นคอขาตั้งเธอเลย หลายปานใดพอคมนี่
โคมนี่เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้า
ครับส่งได้ส่งฟรีให้สามร้อยโลคือกันครับ
โอ้เบิ่งหน้าเขาเพิ่นเฮาหูจักสายเพิ่นบ่เนาะพอนี่
เป็นสายอีสานเด้ครับเพิ่นว่า
เป็นสายอีสานเฮาเนี่ยเนาะ
แม่นไทยถามเพิ่นอยู่เพิ่นว่าเป็นสายอีสานเข้าเดิมแม่แล้วเป็นสายอีสานตัวข้อตัวนี้นี่บ่แม่นตำหนิเด้อคือข้อของผมนั่นมันเป็นห้าว เนี่ย
อ๋อ
มันมันมันเป็นห้าวบ้านนี่มันก็เลยรอดรอดกินหญ้ากินหยังกันไหม
ครับ
นี่สิว่าเป็นตำหนิมันบ่แม่นคือมัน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 รอดกินหญ้า
อื ม ครับ นี่นะครับ
หัวหันกินท่านเปลี่ยนมีแต่เห่าเต็มอยู่แต่ว่าฉีดยาพยาธิแล้ว
โอ้แข้งขาดีเนาะพอเนาะ
ครับ
เป็นควายโครงสร้างดี
ผลเรากับว่าท่านได้หลุดได้ล้น
แล้วก็ได้ลำยาวพี่น้องเฮาเรียบเรียบดีเบิดพี่น้องครับเบิ่งเอาเลยบ่ครบบ่ขี้
ดีเมื่อรับประกันตำนี้ให้ครับ
โอ้ได้การอยู่พี่น้องเฮา
รับประกันตำนี้ให้หน้าตาเราก็งามอยู่ตัว
ยังวะ
เพิ่นเขาเบิ่งเด้อ
ทางเขาโคนเขาใหญ่ดี
ครับเงาเป็นตัวเงาตัวนั้น
แต่ว่าอันเลี้ยงเต็มอ้วนขึ้นมานี่บักใหญ่ได้พอเนาะ
ใหญ่ครับใหญ่เพราะว่าลำลำเรางามลำเงา
เบิ่งเนี่ย โอ้หน้าเขาอุ้มบะเออหน้าเขานี่เป็นขั้นซ้อนเด้อพี่น้องเด้อ
อัตลักษณ์เราก็ชัดดีเด้ หน้างาม
พุ่นพุ่น
เป็นสายอีสานดั้งเดิมเลยแม่เราก็เป็นสายอีสานดั้งเดิม
ยางงามพี่น้องครับเบิ่งเอาเลย
หู้เลี้ยงง่ายอยู่ดอก กล้วยไฟได้ไปเลี้ยง ข้าวเดียวก็อ้วน
ปาดตัว เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
ห้าพันบาทเป็นราคาเปิดราคาห้อง
ครับลูกของเบิ่มพันล้านไอ้มีเอกสารครับหาเดือนกว่าหาเดือนนิดๆซ้ำหาเดือนนั่นละ
ให้ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งไง โอ้แดดบดเราพี่น้องเฮานะครับ
โอ้เขาใหญ่ดีได้ลูกเรา และ
คนตัวลำชิงดีดีพี่น้องเฮาเบิ่งเอา หาตึ๊บนะครับ เบิ่งเทิงลูกเทิงแม่ นะครับถือว่าเป็นควายเป็นตะเลี่ยงเป็นตะไวพัฒนาต่อพี่น้องเฮาคันแต่กี้นี่แต่แม่ก็สิเป็นแสนกว่านะครับอันนี้มีลูกตัวแม่ยางน้ำกลนก็ถือว่าไทยได้พี่น้องเฮา เจ็ดหมื่นห้าพันบาทส่งฟรีให้พร้อม
น่าสวย ครับส่งฟรี
ตำหนิบ่มี
รับประกันตั้มนี้ให้ครับ
รับประกันให้เลยพี่น้องเฮา
แล้วก็เป็นท้องว่างเป็นสัตว์แล้วหามือจับมาเลยก็ได้คันผู้ใดได้ไปจับสัตว์ไว้เลยก็ได้
อื ม ครับนี่นะครับนับถอยหลังไปหามือเป็นว่างั้นเนาะพอเนาะ
ครับ แม่นครับ
นี่นะครับได้การขนาดเลย เอาเบิ่งกันครับเมื่อไปพอป่ะนี่
เหลือสองตัวน้อยๆครับ
เหลือสองตัวเนาะ
ครับเอาเพื่อน
ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา
คนใหญ่ดีมากก่อน
ย่างงามพี่น้องครับคู่นี้ไหมโอ้
ไปพุ่นผูกคุณเลย
คุณ
ผูกคุณเก่ง
หลายตัวเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเบิ่งตัวนะครับควายนี่หลายอีหลีเด้อครับคุณ
เขามาส้มเอา กล้วยยี่สิบกว่าตัว
ยี่สิบกว่าตัว
ครับ
เอาพี่น้องครับบ้านนี้ผู้ใดหาสาวหน่อยนะครับกระดูกโครงสร้างโพดโพ รายละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกของแก้วฟ้าครับเกิดจากแม่ร้อยสี่สี่ครับแล้วก็อายุเราได้ ปีห้าเดือนที่สิบเจ็ดเดือน
ปีห้าเดือนพี่น้องเฮานะครับหรือสิบเจ็ดเดือน
ครับ ความสูงอยู่ร้อยสามสิบแปดบวกครับประกันได้ร้อยสามสิบแปดครับ
ปะ ประกันร้อยสามแปดเลย
แม่นครับ
แม่พันใหญ่ไปไหนครับ
ร้อยสี่สี่ครับ
ร้อยสี่สี่
แม่นแม่เราเป็นควายสายอีสานเฮานี่แหละ
อื มอันนี้แก้วฟ้าเลยครับนี่
แก้วฟ้ามีเอกสารครบหมดครับ
โอ้โอ้เอาตัวลูกเบิ้งมาหันมีเอกสารมาครับ
ตัวใด
ตัวน้อยมาหัน
มีจ้ะ
มีเนาะ
มีมีหาเดือนกว่าหาเดือนนิดๆให้ว่าหาเดือนกับแม่น
อ๋อตัวหาเดือน ตัวครูหันก็มีเอกสารเด้อพี่น้องเด้อ
ครับมี
แล้วตัวนี้ก็ลูกสาวแก้วฟ้า
แม่น
สิบเจ็ดเดือน
สิบเจ็ดเดือนครับเกิดวันที่แปดมีนา
ครับเนี่ย อืม
จำได้อยู่เมื่อเกิด
นั่น
แต่ว่าไอ้หางบ่ได้ขาดก็คือคือไฟหางอันขนหางเล่าขาดซื่อๆแต่เพราะว่ามันเป็นกล้วยปล่อย
อ๋อ
กินหัวหางท่านได้เปลี่ยน
ให้ว่าขนหางล้นเนาะ
ขนหางล้น
ขนหางล้นพี่น้องครับ
ครับแต่ว่าปลายหางบ่ได้ขาดแกนบ่ขาด
ครับให้ว่าแกนเป็นแกนเป็นใจดีเบิด
ครับผม
นี่นะครับแต่ว่าโครงสร้างเพิ่นเนี่ยพี่น้องเฮาปาดตัว
หัวหางกินท่านเป็น
โอ้
ห้ามกับท่านได้เลี้ย
ผู้ใดหาควายสูงๆโครงสร้างดีๆเด้อพี่น้องเด้อขาใหญ่ๆพี่น้องครับพุ่นน่ะเล็บเล็บดีๆจักบาทพอตัวนี้
สี่หมื่นห้าครับ
เนี่ย
ราคาต่อรองได้อีกแล้วก็แล้วก็เป็นราคาส่งส่งให้ได้สามร้อยกิโลคือกัน
อืม
เป็นราคาต่อรองได้อีกครับ
โอ้ขาใหญ่
ลองลองลองโทรมาสอบถามเบิ้งเพราะว่ามันบางเทื่อผมก็ลดได้หลายอยู่เด้
ครับ
ผู้อยังหนึ่งก็ดีว่าผมลดได้หน่อยก็ลองตอบมาตั้งแต่หมื่นสองหมื่นก็ได้
<laughs> แล้วแต่สิให้
มัน แล้วแต่สิให้ อันคืออันพ่อขาย อันมีกำไรนิดน้อยก็คือขายกันได้นะ
ครับโอ้ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับหักจากค่ารถแล้วเหลือสี่ห้าร้อยก็ขาย
นั่น
พอกล้วยมันหลายกล้วยยี่สิบกว่าตัวครับมัน
หลายๆพี่น้องเฮานะครับ
เลี้ยงบ่ไหว
เน้นคือให้เขาเบิ่งตัวจริงผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ
อยาก ผู้อยู่ใกล้อยากให้เขามาเบิ้งตัวจริงครับ
อ่าอยู่ไกลเขามาบ่ได้ก็ให้พี่น้องเขาเบิ่งให้นะครับ โอ้ต้นโตดีพี่น้องเฮาแต่ว่าก็ถือว่าผอมจักหน่อย
ครับพร้อม
เป็นควายปล่อยเลี้ยงธรรมชาติ
เพราะว่ากล้วยธรรมชาติมันกินหัวหางนั้นเปลี่ยน
แต่ว่าความสูงนี่ได้การเลยพี่น้องครับนี่ผู้ใดหาแข้งขาดีๆนี่โพดแล้ว
สูง แข้งขาใหญ่แล้วก็เงา
ให้ว่าขาหลังนี่โตเตโตเตนี่
มันก็
ผู้เฒ่าโบราณบ่มักเด้ครับในขานี่
บ่บ่บ่มัก
ครับแต่ว่าซุมือสมัยซุมือนี่นะครับสมัยนิยมพี่น้องเฮาแข้งขาต้องมาก่อนพี่น้องครับนี่
หน้าเขาเราก็บ่ถือว่ากว้างดอกคือมันแก้วฟ้าเนาะ
ครับ
แก้วฟ้าก็เราเอาเราก็ออกหน้าเขาซ้ำนี่ล่ะ
เอาแน่นอนขนาดเลยสี่หมื่น
ห้าพันบาท
ห้าพันบาท
ราคาต่อรองได้
นะครับ คุยได้ตลอดพี่น้องเฮา
รับประกันคุณภาพทุกตัวครับ
นานตำนี้มีนะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
เอาไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ
มาแล้วนะ
เบิ่งถ่ายยางพี่น้องเฮา อุ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ตัวนี้ถือว่าเจ๋งเลยนะครับเทิงเงาเทิงสูงพี่น้องครับกระดูกดี
นี่นี่
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวสุดท้ายของรายการพี่น้องเฮาฝนฟ้าก็ครึ้มมาแล้วพี่น้องครับคือจังสิตกอีหลีล่ะบัดนี้นะครับรายละเอียดมาเลยพอตัวท้ายเฮา
ตัวสุดท้ายนี่เป็น เป็นลูกของท่องใบครับเอกสารบ่มี
ตัวนี้เป็นลูกของท่องใบแต่เอกสารบ่มี
เกิดจากแม่ร้อยสามสิบแปดครับสามเจ็ดสามแปด
เกิดจากแม่ร้อยสามสิบแปดเด้อพี่น้องเด้อ
มันเป็น ไอ้ว่า เปิดในราคาควายจับสัตว์
อืม
บ่ได้เปิดหลายดอกเปิดเป็นควายจับสัตว์สำหรับผู้ต้องการอยากได้ควายผู้น้อยไปจับสัตว์เนาะ
เอาบัดนี้ตามที่พอเลี้ยงมานะครับเนาะเอาแบบกลางๆเลย
ครับ
บ่ต้องไปอิงว่าอันนั้นอันนี้เอาแบบเฮาเบิ่งอนาคตควายตัวนี้แล้วมันเป็นแต่เป็นพอควายได้บ่
มันก็ไปเสื่องเอาอันเงินเข้าเจ้าห้าร้อยพันบ่อายดอกครับ เว้าอย่างไรแล้วกันเฮาที่ว่ามันงามบ่เก่งบ่มันก็บอกให้บ่ได้ดอกว่ามันคือมันมันดีงามบ่นั่นคือหมายความว่าหนึ่ง
อืม
แต่ผมการันตีว่าโอ้ยงามอยู่เด้คักอยู่เด้ก็ว่าบ่ได้เนาะ
ครับ
แต่ว่าคันสว่าสำหรับว่าไปเสื่องเอาเงินน้ำบ้านพันหนึ่งบ่อายแต่กันสองพันที่อยากอายเอานี่ว่าตามหลักความจริง
ครับ อืม
นี่
แต่ที่แน่เลยคือ ควายตัวนี้นี่ถ้าสมมติว่าเอาไปเลี้ยงไปขุนนะครับอันนี้เว้าแบบกลางๆเลย
ครับ
เอาไปเลี้ยงเป็นไปขุนเป็นเนื้อเป็นหยังไปเนาะพอเนาะ
ครับบ่ขาดทุน
เอาเป็นว่า คืออายุเพิ่นตอนนี้เอาไปจับสัตว์ควายแม่ซะ
แม่น
แต่ว่าก็เลี้ยงไปน้ำใหญ่ไปน้ำนะครับ
เฮ็ดหลงๆไว้เป็นพ่อพันธุ์คุ้มคอกนั่นล่ะคุ้มฝูง
ครับ ครับ นี่นะครับ ตอนนี้เพิ่นอายุจักจักเดือนพอนี่
สิบเดือนครับ
สิบเดือน
แม่นครับเอกสารบ่มีสูงห่วยบ่ได้วัดเดี๋ยวเด้อ
สูงเท่าไรล่ะครับนี่ ถึงบ่ถึงร้อยเศร้าบ่
บ่บ่บ่ได้วัดบ่บ่ทันได้มั่นใจเพราะว่า
เอาวัดเบิ่งบัดนี้
บ่ทันได้วัดอีหลีค่อยแต่มันก็มาอยู่โดนหลังบ่ทันวัด
ก็ปล่อยดมควายแม่นี่ล่ะติ
แม่นก็ปล่อยมันอยู่นี่ล่ะ
ที่เผือกดอนนี่ก็ไอ้นี่ล่ะติ
แม่นมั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 นไอ้ก็เลยบ่ทันได้วัดว่ามันผมก็จับอาบน้ำมัน
อืม
เดี๋ยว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 
นะครับแม่เผือกนั่นก็เป็นไอ้นี่แหละพี่น้องเฮาจับสัตว์ให้เล่านะครับ
เดี๋ยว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 
มันย่านตลับเม็ดเด้อพี่น้องเด้อควายมันมันควายน้อยนะครับบ่ทันได้เป็นหยัง
เดี๋ยว
ร้อยเศร้าเลยว่าพอตามที่เบิ่งนั่นน่ะ ถึงบ่
ว่ามันเศร้ากลัวพุ่นติ
ถึงบ่
เจ้ามาเบิ่งเดี๋ยวว่ามันเศร้ากลัวอยู่เด้
มันก็ผมผมไปมันก็ยากเนาะ
นี่จังได มันบ่ย่างดอกบัดนี้
อืมบ้าน เอาว่าเป็นเศร้าสองอยู่เด้อ
เอาเศร้ากลัวอยู่ตัวเท่าสองอยู่เห็นไหม
เศร้าสองนี่เนาะครับเนาะเศร้าสองอยู่พี่น้องเฮา
ครับเศร้าสองอยู่ เออ
นะครับก็อยู่ที่จังหวะการยืนน้ำแน่พี่น้องครับแต่ว่าก็เอาเป็นว่าบ่ขาดดอกร้อยเศร้านั่น
เศร้าสองอยู่ บ่หลุดเศร้า บ่หลุดดอกร้อยเศร้า
นี่พี่น้องครับ
เพราะว่ามันเพียไว้หลายอยู่
แต่ว่าเป็นตัวเนื้อหนังก็ถือว่าใส่ได้อยู่
สิบเดือน ก็ก็ราคามันบ่หลายมันก็
นี่นะครับ เท่าไหร่นี่ครับนี่
ผมเปิดไว้เพื่อต่อเพื่อส่งเนาะเปิดไว้หมื่นเก้าครับ
เพื่อตอบเพื่อส่ง
ส่งพร้อมแล้วก็เพื่อต่อพร้อม
อืม
คันเว้าถือใจกันนี่ก็ก็คือรถหลายอยู่ดอก
ครับ
ต่อมาถามเอาเอาโทรมาถามเอาโทรมาต่อเอา
หมื่นเก้าวะติ
หมื่นเก้าเพื่อจับสัตว์เลี้ยงไปว่ามีขาดทุนครับกันโตนบ่ตาย
อีดีเด้พี่น้องเฮาเนี่ยครับเลี้ยงใหญ่มันก็สิเป็นคาเป็นหยังให้คุณให้บุญให้คุณเฮาอยู่ติจังซี่นะครับ
นี่เว้ากันซื้อรถ แม่เราก็บ่แม่นแม่น้อยดอกร้อยสามสิบแปดก็ใหญ่เติบอยู่เป็นกล้วยอ่างกล้วยนั่นอยู่
เพิ่นก็สิฮอดร้อยสี่สิบอยู่ดอกเพิ่นขอแข้งขอขาเพิ่น
ห้วยมันก็ดีหลายกว่านั้นอยู่ดอกแต่เราสิเสียงกล้วย
นะครับ ให้ว่าสัมพ่อผมถามว่ามันเป็นแต่เป็นพอควายได้บ่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ให้ให้ให้บอกในแนวทางกลางๆเนาะพอเนาะ
ครับ
คือขอขาหลังเพิ่นดีนั่น
ครับ
ตั้งเทเลอแต่ขอขาหน้าเพิ่นอยากอ่อนจังน้อยเนาะพอเนาะ
แม่นมันมันเล็บมันบ่ทันได้ตกได้แต่งคือว่าแหละมันเลยอยากอ่อนหน่อยนึง
แม่นบ่พอว่า ครับขอขาหน้าอ่อนแต่ว่าขอขาหลังน่ะดีโพดพี่น้องเฮาพูดน่ะ
ครับ คันไปเสื่องมองเอาบ่มีคุ้ยก็ได้ห้าร้อยพันนั่นล่ะ
บ่อายเนาะ
บ่บ่อยากอายเอาเงิน
คือพอว่าเนาะ
แม่นบ่บ่อยากอายเอาเงินคันดินน้อยกว่านั้นมันก็บ่ได้คุ้มค่าเลี้ยงเพิ่น
ไม่ แต่ซึ่งหมูกับแพงกว่านั้นเนาะ
แต่เสื่องหมูมันก็แพงแล้วห้าร้อยพันนี่ก็ถือว่าธรรมดาสำหรับหม่องบ่มีควายบ้านบ่มีควาย
ครับ อืมก็ถือว่าได้พี่น้องเฮาแต่ที่เนี่ยเลยตอนนี้คือเอาไปเพิ่นไปจับสัตว์นะครับ
แม่นครับ
แล้วก็ขุนเป็นให้ว่าเป็นเนื้อเป็นหยังไปนะครับใหญ่ไปหมื่นเก้า
หมื่นเก้าครับต่อได้ต่อได้แน่อยู่ดอก
ครับ
แล้วก็ส่งให้ได้สามร้อยโลสี่ร้อยโลก็ส่งได้
พุ่นเอาไหมพี่น้องเฮาได้การอยู่ที่พี่น้องครับหน้าตามันถือว่าใส่ได้อยู่
ครับลูกของท่องใบครับแม่เป็นควายบ้านๆเฮานี่แหละ
ลูกของทองใบ ในในในน้ำเพิ่นเนาะ
ครับ
ครับบ่มีเอกสารเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ได้ได้ได้สิบเดือน
ครับ
สิบเดือนกว่าเขาก็ว่าสิบเดือนซะ
เอา มักจังใดก็จังโทรมาสอบถามนำทพเพิ่นนะครับมักตัวใดอ่าสมมติว่าอ่ามักแบบสองตัวสามตัวนะครับจัดส่งหม่องเดียวกันก็สิได้ถือลงกว่าเก่า
โอ้ได้ถือกหลายอยู่
นั่นนะครับ
มาฮอดหมองฮอดบ้อนยังรถหลายตัวครับ
นั่นจังซั่นแล้วเน้นก็คือทุกคอกเด้อพี่น้องเด้อที่ผมทายเน้นคือให้พี่น้องไปเบิ่งตัวจริงนะครับ
เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นดีรู้จักดีดอกคือ
เพราะว่าผมบางเทื่อมันก็การันตีบ่ได้ด้วยด้วยด้วยภาพด้วยวิดีโอนะครับพี่น้องเฮาสิว่างาม
ลูกค้าผม
ก็งามในตาไผมันเนาะครับเนาะ
ครับงามไผงามมัน
งามไผงามมันครับ
เมียไผเมียมันคือว่าล่ะ
นี่นะครับเอาอีกรอบนะพอเบอร์โทร
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด
หนึ่งห้าแปดเก้าครับ
หนึ่งห้าแปดเก้า
ครับพอให้โลบ้านสำโรงตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับ
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
อาสิบ่รับแน่จะย่ำตัดหญ้า
คันบ่รับก็โทรกลับคือเก่าครับ <laughs> ย่ำตัดหญ้าก็เห็นเบอร์ค้างไว้ก็โทรกลับจุ้ยเพราะว่าจะขายของคือกัน
<laughs> โทรกลับ ครับเอาพี่น้องเฮาสำหรับมื้อนี้พ่อไว้สำหรับนี้พี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม